สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับพวกเราหยิบยืมโปรดักชั่นกับรายการหยิบยืมรี
หยิบยืมรีแอค เรามาตามคำขอที่ทุกคนขอมาเยอะมาก แต่ว่าถึงจะช้าแต่ว่าเราก็มาทำให้
ใช
ถึงมันจะช้าไปเป็นเดือนก็เลย
่ ใช่ เราก็มาทำให้แต่ก็ต้องดูนะ
คิวเราเยอะ
คิวเราเยอะ
นะมาแล้วก็คือของ laz1 นะคะแบบ T-pop Stage
หัวเราะอะไรขนาดนั้น
อ่า
กับเป็นแบบเป็นเวอร์ชั่นแบบยังไงนะไรอะไรสักอย่างที่เป็นแบบเป็นแบบช้าๆเออ <laughs> โอเค
ไร ไรอบิง ไม่ใช่
งั้นเริ่มแรกเราไปดูตรง T-pop Stage
คนละค่ายด้วยนะ
อ่า
นะคะในเพลง Taste Me 5
Taste me yeah of love
เห็นไหมเห็นไหม
Diamond Ben Toy
Just come and taste me.
Sorry
เลิศ ไดมอนด์เลิศไดมอนด์เลิศ
เดี๋ยวมันเลิศจริงออฟโรดเลิศ
มาก
ทุกคนเลิศ
ถ้าเธอต้อง
เอ
ส่วนมันเลิศอะ
ดีอ่ะ
ไม่ต้องเกรงใจ
อ่า
Yeah
ดี
โอ้
เกินไปนะ
last one
เป็นวง vocal ที่โหดมาก
ต้าหูเกินไปนะ
จริง เกินไปปุยม
จริง
ย
เกิน
เกินไปปุยมุย
ปุยมุย
ว้า
อุ้ยไดมอนด์ดีอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย ดีมันเล่นกล้องดีเด็ก
เด็กอายุ 16เหรอวะ
ดี
เธอชอบพูดเล่นกัน แต่ว่าฉันมันคิดจริงจัง ฉันคิดไปแล้วเธอคิดหรือยัง ที่
ดีเจลเลอร์ก็ดี
เธอที่เล่นที่จริง แต่เธอคงไม่พูดทันที
หลงเสียงไดมอนด์มาก
So what are you thinking? ไม่รู้เธอจะเอายังไงเธอ
อ่
หล่อ
จะไปหรือจะ
า
มา
ไปไกล
ก
เธอบอกเธอต้องรีบไปมาเป็นชั่วโมงแล้วแต่ยังเธอยังขยับใกล้เข้ามาคำพูดเธอไม่เหมือน
ชุดดูแบบ
เลิ
สายตา
วิบวับวิบวับเนาะ
ศ
ใครจะเริ่มก่อนรั
เล่นกล้องดี
จริง
ก Just come and taste me รอเธอเข้ามาสักที Just come and taste me สายตาเธอแบบนี้มันทำให้ฉันรู้ว่าเธอก็คิดไม่ต่างกับที่ฉันนั้นคิดสักนิด So when you're ready ให้เกิดความชัดเจน ขอคนไม่เล่น
เออ
แค่มองตาเธอแค่มองก็รู้
ขอคนไม่เล่น
เข้มมอง
เลย ไม่ใช่เล่นๆแค่
เออ
แล้ว
ไม่อยากเสียเวลาแล้วเกมนี้
อุ้ย
ดีมาก
Baby I'm not your friend ถ้าเธอคิดจริงฉันเอาจริง I need to be more than friend
หล่อ
ลองทักดูสักนิดเข้ามาชิดกันนิดนะ Come and play it
อ่า
โชว์เดี่ยวไปเลย
ให้ไม่กระชิดมากระซิบให้ได้ยิน little bit อ่ะเธอไม่คิดไปไกลและเธอยังคงใกล้เข้ามา เธอยังคงไม่ละสายตา
อู้
If you ready Just come and taste me รอเธอเข้ามาสักที Just come and taste สายตาเธอแบบนี้มันทำให้ฉันรู้ว่าเธอก็คิดไม่ต่างที่ฉันนั้นคิดสักนิด So when you're ready Test me, come on, come on.
โอ้
ว้า
Just test me, come on, come on.
เลิศ
ไม่
น่ารัก
damage แรงมากลูก
เกรงใจ
โชว์กำเลิศ
Test me, test me
โชว์อีกโชว์อีก
ให้รู้
เอาอีกเอาอีก
You and me. Ooh, yeah.
อุ้ยไดมอนด์มันดีว่ะ
เอางี้ฉันเริ่มโดนไดมอนด์ตกแล้ว
เธอจะรู้ในทันที
น้องมันดีเนาะ
เด็กมันดีเนอะ
นี่คือความสุข
น่ารัก
ที่หาไม่
อายุ 16จริงวันนี้
ได้จากใคร
ก็เป็นได้แค่น้อง
และที่ฉันรู้ในตอนนี้คือ I just want you to be by my side.
แต่อย่าโดนนะ โอ้ยเวอร์โซ่ อ่ะ
Just come and test me.
ดี
Just come and test me.
โอ้ย moment นะ
สายตาเธอแบบนี้มันทำให้ฉันรู้ว่าเธอก็คิดไม่ต่างกับที่ฉันนั้นคิดสักนิด So when you're ready, test me, come on, come on. ถ้าเธอต้องการ Just test me, come on, come on.
Come on, come on.
ไม่ต้องเกรงใจ
เออ
Just test me, test me. ให้รู้กันไป You and me. Ooh, yeah.
เลิ
อ่
Yeah
ศหล่อมาก
า
yeah
ไดมอนด์หล่อมาก
เลมอนหล่อมาก
ผู้ใหญ่มาก
อัพโหลดดีมาก
ผู้ yeah
โอ้ยเย้
อุ้ยทุกคนมันดีมาก
ว้าว
ดีจริง
น่ารักมาก แล้วโชว์ดีโชว์ดีมากเลยอ่ะ
ถือว่าเลิศนะ โชว์เลิศและมีเฟืองปั๊บ
อ๋อของออฟโรดออฟ
อื มของออฟโร
โอ้อัพ
ด
โรดดีมา
โหลดใช่
ก
ดีแล้วเมื่อกี้ก็คือ feel แบบหน้าเจลเลอร์กับออฟโรดอยู่ใกล้กัน moment นะนี่คือ
เอา moment ด้วยนะ
อี shipper นะ
ใช่ไหม
นี่ ship นะสาย ship นะ
ดีมากแล้วให้ช็อตทุกคนดีมาก
ดี แล้วเป็นต่อก็จะมี feel ตอนเดินที่เป็นแบบเสียงเป็นต่อที่แบบอู้เป็นราชินีแบบ
จริ
ดูแพ
เอ
ง
อแก
งที่นางเต้นแบบบมบมบม
เออ
มันดูแพงแล้วยิ่งบวกกับชุดที่มันมีวิบวิบวับ
ใช่ ใช่
จริ
แล้ว
แล้วมีอะไรติดติดอยู่
ง
มีแบบ glitter
เออเป็น glitter เป็น
เออ
glitter กินติดกันใต้ตาอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันจะมีช็อตหนึ่งของเจลเลอร์ที่แบบคล้ายๆกับอะไรนะ
glitter แรป
เดินแรปเจอเรื่องแรปใช่ปะ
แรปคนเดียว
แล้ว
เอออะไรด
อุ้ยมันอันนั้นเท่อันีนั้น
เต้น
อันเท
เท่
เจอเลอร์เป็นคอรัส่ด้วยไหมเหมือนแบบ
อืมใช่
ใช่ใช
เหมือนแบบ
่
ใช่ไหม
แล้วเต้าอู่ high note อะ
แต่
ประหลอดแทบแตก
ให้โน้ตกับใครนะเมื่อกี้
มันดี กับเต้าอู่เอ้ย
กับ
เป็นต่อ
เป็นต่อเออโล
กับออฟ <laughs> ดีแต่อีกคนหนึ่ง
ด
ดีออฟโรดดีตาอูดี
อะที่ พูดไม่ได้หยุดพูดไม่ได้ก็คือไดมอนด์
ไอไดมอน
ไดมอนด์ดี
ไดมอนคือ
เด็กมันจะแพรวๆเกินไปแล้วนะ
อืม
เอางี้ปะเริ่มแรกนี่เป็น main ออฟโรดนะตอนจะโดนไดมอนด์ตก
เริ่มแล้ว โดนไดมอนด์ตกแล้วนะ
เหนือเมนเหนือเมน
นี่ อันนี้ก็คือเป็นต่อนะโหวตเป็นต่อนะ
เออ
อืม
ไปแล้วไปไดมอนด์แล้ว
ไปแล้วไปไดมอนด์แล้ว
แต่เด็กมันดีอ่ะมันเด็กมันยิ่งโตฉัน
ดี
ใช
บอกเลยต้องระวังไดมอนด์ไว้ให้ดีนะเนี่ย
่
อืม
ใช่ใช่ใช่
จริงๆเนาะ
อืม
จริง
อืม
จริงและนี่จูนก็คือเป็น main ไดมอนด์อยู่แล้วไง
ใช่เป็นมามีตั้งแต่นานแล้
เออ เออ
ใช่
ว
ไม่ใช่มาหมีมันนะเป็นยาย เราเป็นยายเขา
เออเป็นยายอะเนาะดูแบบลูก้แบบโอ้ยด
โอ ใช่ลูก
ีภูมิใจ
อ่า
ภูมิใจลูกโตแล้ว
ใช่ ลูกโตแล้วลูกโด่งดังมีชื่อเสียงทุกวันนี้ทุกคนโด่งดังมากทั้งห้า
เออ
เออ
คนคือดังมากๆอะไรอย่างเงี้ย
จริงเนาะก็เป็นเวอร์ชันนี้ก็เป็น
ใช่
อีกหนึ่งที่ว้าวสนุก
อืม
นะแล้วก็เราจะไปดูอีกอันหนึ่งที่เป็นแบบไปดูแบบเวอร์ชันแบบไลฟ์สไตล์อีกเวอร์ชันหนึ่ง
อ
อ่
ื
นะคะ
ม
า
ไปดูกันเลย
อุ้ยดี
ดี
ยาสาว
โอ้ยมัน ตาแข็งกุด
อุ้ยออฟโรดออฟโรดเว้ย
อุ้ย ฉันเพิ่งเห็นไดมอนด์ดีจริง
เว้ย ผู้ชายกับดนตรีสดคืออะไร
โอ้ยว้า
โอ้
เธอชอบพูดเล่นกัน
ไอ้บ้าเด็กเอ้ย
แต่ว่าฉันนั้นคิด
เออกูชอบไดมอนด์ ชอบผู้ชายใส่แขนกุด
ฉันคิดไปแล้วเธอคิดหรือยังที่
ขอกรุ๊ปไลน์บ้านได้ไหม อยากเข้า
เธอที่เห็นที่จริง
แล้วเสียงอ่ะ
แต่เธอคงไม่พูดจริง
ดีมากเลย
So what are you thinking?
ไม่ออฟลบหลอกเลย
ไม่รู้เธอจะเอายังไงเธอจะทำให้คิดไปไกล เธอบอกเธอต้องรีบไปมาเป็นชั่วโมงแล้วแต่
ฉัน ต้องมี moment แล้วแหละช็อตเนี้ย
แล้วนั่งข้างกันอีกแล้วนะ
ยัง เธอยังขยับใกล้เข้ามาเข้ามาทำให้เมือง
เขาห่างกันไม่ได้
ใช
สายตา
่
ใครจะเราก็เรา
สังเกตดีๆเห็นอะไร
Just come and taste me
สังเกตดีๆเห็นอะไรที่เหมือนกัน
เป็นนาฬิกา
รอเธอเข้ามาสักที
ไม่ ทุกคนดูสังเกตดีๆ
อ๋อ
Just come and taste me
สีทองทอง
สายตาเธอแบบนี้ไม่ทำให้ฉันรู้ว่าเธอก็
ฉันรู้ละ
ใช่ไหม
คิดไม่ต่างกับที่ฉันนั้นคิดสักนิด
ของซีลีนแน่เลย
ทั้งคู่เลย
So when you're ready อยากได้ความ
อ่ะใช่
มึงของซีลีนจริงของซีลีน
ชัดเจ น แค่มองตาเธอ
แล้วดูอีกคนหนึ่ง
เขาใส่คู่กันเหรอ
ฉันเองก็รู้เลย
ฉันเป็น brand ambassador ซีลีนอยู่ฉันจำได้
คิด แล้ว look at me
ฉันไม่เป็นไดมอนด์เดอร์
สวย
Baby I'm not your friend ถ้าเธอคิดจริง
น่ารัก
โอ้ยเสียง
ฉันเอาจริง I need to be more than friends
น่ารักมากเคนโต
อุ้ย
ชอบรักยิ้ม
ลองทักดูสักนิดเข้ามาชิด
เฮ้เฮ้
เออ
กันอีกนิดนะ
โยโฮเฮ้
Come and break it สักนิดให้ไม่เคยชิดอ่ะ
ทำไมดูเป็นคนสวยขาไป
ไม่กระซิบให้ได้ยิน little bit
เลยอ่ะ
รอยสักมันก้าวใจเนาะ
เธอทำให้คิดไปไกลและเธอิใกล้เข้ามา
จร ง
เธอยังคงไม่ละสายตา
แต่ชอบ
If you ready
เออ
เจ้าอูมากเลย
just come and taste me
เจ้าอูคือแบบเลิศ
รอเธอเข้ามาสักที Just come and taste me สายตาเธอแบบนี้ไม่ทำให้ฉันรู้ว่าเธอก็คิดไม่ต่างกับที่ฉันนั้นคิดสักนิด
ฉันมั่นใจ
So when you're ready
แล้ว เดี๋ยวค่อยพูด
Test me come on come on
หล่อมาก
ถ้าเธอต้องการ Just test me come on come on ไม่ต้องเกรงใจ Just test me test me ให้รู้กันไป You and me
ไอ้บ้า
Ooh, yeah
อื
เธอจะรู้ใน
ม
ไดมอนด์
ทันที
ไดมอนด์ลูก
อย่ามองกล้องอย่ามองกล้องนะ
แค่รู้ว่าไม่ได้จากใคร
ฉันตายนะ
และที่ฉันรู้วันนี้ตอนนี้คือ
ฉันตายได้นะแต่ฉันยังไม่ตาย
I just want you to be by my side.
Oh my god
ตัวตี เสริมก็ vocal ได้นะจ๊ะ
Just come and taste me.
ชอบ
โทษเธอมาสักที
ชอบลูกไดมอนด์จัง
Just come and taste me.
เลย
สายตาเธอแบบนี้มันทำให้ฉันรู้ว่าเธอก็คิดไม่ตามที่ฉันนั้นคิดสักนิด
เก้าอี้แบบนี้คือที่สุด
So when you're ready,
ว้าว
taste me, come on, come on. ถ้าเธอต้องการ Just taste me, come on, come on.
อุ้ยกระดิกขาด้วย หนึ่งโอ้ย
ไม่ต้องเกรงใจ Just taste me, taste me. ให้รู้กันไป
นะ
You and me.
ฉันต้องโฟกัสที่ main ตัวเอง
แต่นี่คุณหลุดมากคุณหลุดมาก
ออฟโรด ฉันต้องออฟโรดเท่านั้น ไดมอนด์มันดีเนาะสู
เอ้ ยจบดี
บ้า
ให้อันนี้เต็ม10ไหมค่ะ
แม่เป็นปลื้มแม่เป็นปลื้ม
ใช่ปะ
แม่ปลื้มจริง
ดีดีจริงเนาะดีแบบดีมากๆเลยอ่ะ
ไดมอ นด์
คุณยายให้เงินหลานหรือยัง
คุณยายคุณยายพร้อม support เสมอค่ะทุกคน
เอาซองแดงมาสิเดี๋ยวใส่ซองแดงให้
เออ ลุงป้าป้า
ไดมอนด์ไดมอนด์ดีมาก
ใช่ไดมอนด์ ไดมอนด์คือแบบ
ว้าว
เอาจริงปะไดมอนด์อะเพลงเนี้ยเนี่ยเวอร์ชันเนี้ยไดมอนด์ทำให้เราอะ แบบไม่ได้โฟกัส main ตัวเองเลยนะ
ใช่มึง
ไดมอนด์อันนี้คือ taste me มาก
จริงเทมี
คอยเนาะ
อยากลองเลยอ่ะนี่
ฉันหลุดโฟกัสจาก main ตัวเองไปหาไดมอนด์แล้ว
โอ้ใช่ไหม
จะเมนใครก็ระวัง
น้องงงนะ
จริง
ไดมอนด์ไว้ให้ดีนะมึง
ใช่
จริง
แหวะแต่อีกคนนึง
ไอเด็กมันยิ่งโตมันยิ่งน่า
ใช่
อีกคนนึงฉันมองเป็นต่อทำไม
กลัวนะ
เป็นต่อแบบ
สวยอ่ะ
เป็นต่อถูกต้อง
สวยมากแล้วทำมืออย่างเงี้ยน่ารัก
แล้วเสียงหวานมาก
แล้วชอบรักยิ้มมาก
ไอ้บ้า
จริงแล้วเจลเลอร์ไม่ต้องพูดถึงแรปดีอยู่แล้ว
แรปดีอยู่
ใช
แล้วเป็นเวอร์ชันนี้
แล้วทำ
่
อยู่
ก็
ผม
แล้ว
เป็นเวอร์ชันนี้ก็น่าฟังนะแล้วเวอร์ชันโอ้
ใช่เป็น soft ๆลงแบบถือว่าดี
ชอบเวลาไดมอนด์แบบใส่เสื้ออย่างนี้แล้วเห็นรอยสักอะแล้วมันดีเท่
โอ้
ไดมอนด์ในรอยสัก
ไดมอนด์เลย
เจอล่าเจอล่า
เห็นไหม ฉันรู้ว่าในหัวมันมีแต่ไดมอนด์ไง
ฉันรู้ว่ามีแต่ไดมอนด์เนาะ
เข้าใจแหละเข้าใจแหละกูก็
ตอนนี้
ไม่
งงไดมอนด์สักตอนไหนวะ
เขินจนหน้าแดงไปแล้วอ่ะ
งงมากว่าไดมอนด์สักตอนไหนวะ
พูดดิบดีเลยกู
เออเจลเลอ
เจอเลอร์เจอเลอร์
ร์แบบรอยสักมันแบบ
เออ
ในหัวกูเจอ
กร้าวใจ
มันก้าวใจสุดฤทธิ์
เลอร์นะ แต่พูดออกมาไดมอนด์
ใช่
สองคนเนี้ย
รอยสักก้าวใจเวอร์และสองคนนี้
ดูเสื้อคู่นะ เอาจริง
เสื้อเป็นลายๆเหมือนกัน
เสื้อคู่อย่างเดียวไม่พอสร้อย
สร้อย
สร้อยคอ
คู่ด้วย
แล้วสร้อยนี้ฉันมั่นใจว่าเป็นของซีลีน
เออ
ถ้าไม่ใช่ของซีลีนอย่าด่าตาต้านะและซีลีนรุ่นนี้อะ ต้องเป็นตัวอักษรเท่านั้นรหัส pre-order ยากด้วย
เออ เอาสิ
แล้วฉันอยากรู้ด้วยว่าตัวอักษรข้างในจะเป็นอักษรอะไร
เอาสิ
เอาสิ
ฉันอยากเปิดให้ดูเลยว่าเป็นของซีลีนเพราะฉันมั่นใจว่าฉันคือ
เอาสิ
brand ambassador
ไม่แล้วไม่ใ
เออ
ฉันคือลิซ่าแบ็คพิงค์
ช่ว่า ไม่ใช่ว่าสลับชื่อกันใส่นะ
ใช่ไหม ไม่แต่ตอนแรกตอนที่เขานัดมาเขานัดธีมแบบเป็นธีมแบบอีกสีหนึ่งโอ้ยมองขนาดเลยเหรอ
มึงฉันว่าซีลีน
เป็นธีมอีกสีหนึ่งแล้วดูสองคนนี้เขานัดกันมาสี
เสื้อลาย
เริ่มแรกแกก็บอกว่าเออฉันก็ไม่โฟกัสนาฬิกาเออนาฬิกาก็ไม่ใช่กางเกงสีเดียวกันก็ไม่ใช่พอแกบอกว่าสร้อยฉันมองสร้อย
เพราะสาวเสื้อลาย
อะไรสิซอ
กระซิบทำไม
เออไม่ <laughs> พูดไง
ดีมากทุกค
ดี
อ่ะวนมาที่เสียงมาที่ภาพแบบ
น
โดยรวมดีแต่เสียงอะ
โดยรวมดีองค์รวมดี
เสียงต้าอู่คือที่สุด
มันฟังฉันมันดูแบบฟัง
ไฮโนตใช่ปะ
สบายๆเนาะมัน เหมือนแบบเราฟัง
เหมือนกลายเป็นเพลงแจ๊สไปเลยอะ
เราฟังเวอร์ชัน
ฉัน
dance มาแล้วมันก็สนุกสนุกแต่แบบเวอร์ชันนี้มันก็ดูสบายๆ
เป็นเวอร์ชั่นที่เป็นแบบว่าจิบเบียร์นั่งชิล
จะเปลี่ยนนั่งจี
เออใช่
ใช่
นั่งเชียร์ไปเดทวัยรุ่น
แล้วเสียงทุกคนเข้าเสียงทุกคน
ชอบแหละจิบ
ใช่
เหมาะเนาะ
เบียร์
จิบเบียร์นั่งชิลฟังเพลงแบบนี้ได้เลยใช่ชอบ
ชอบแหละ
เอ้ยไป
ชอบ
ชอบจิบเบียร์
บ่อย
ชอบจิบเบียร์แหละ จะไปตอบไดมอนด์ก็ไม่ได้
ดี
แล้วโดนตบ
ดี เดี๋ยวโดนเนาะโดนป้าป้าตบ
ใช่
อุ้ยเด็กมัน
โอ้ แล้วต่างจากเมื่อกี้เลยเมื่อกี้คือเป็น
จริงแบบ
feel แบบอันนี้เนาะแบบ
เท่ๆเลิศๆแบบ
ใช
ปังๆอะไรเงี้ย
่ เป็น feel เต้นในผับ
อืมใช
อ๋อโย่งแต่เข้าร้านเหล้างงเนี่ย
ขาประจำ
เป็นอะไรกับร้านเหล้า
<laughs> รู้เลยใช่
ไม่
ขา
ไหม
รายการ
ประจำ
ใช่
เนาะ
เออพี่ช้างต้องเข้าแล้วนะ
เออ ใช่พี่ช้างต้องเข้า
ล่าสุดติดโควิดจากร้านเหล้า
ใครเขาติดกันนะสกปรกวะ
แม่เห็นแม่รู้นะอย่ามาพูด
เออแม่เห็นแม่รู้นะ
ใครก็ติดกัน
นะคะ
ใช่ นั่นแหละดีดีจริงและนี่เป็นชอบหา moment
อื
อืม
ม
ใช่เดี๋ยวต่อไปจะ ship เจลเลอร์กับออฟโรด
ใช่ไหม
<laughs> ไม่รู้เดี๋ยวฉันต้อง ship ไว้ก่อนไดมอนด์ต้อง ship กับเป็นต่อแล้วแหละ
อืมใช่ไหม
อืม
ต้าอู่ล่ะ
ต้าอู่ก็
เป็นพ่อสายกลางนะคะ
ใช่เป็นพ่อสายกลางและอีกอย่างหนึ่งก็คือ ship กับอัพโหลดไง
เออแต่อีกคู่หนึ่งที่ฉันก็ชี้ก็คือม่อนเจล
มอนเจล
เออไปหมดแล้วไปหมดแล้ว
มอนเจล
ก็ฝากไปฟัง <laughs> ติดตามผลงานของ LAZ1ด้วยเนาะแบบมีหลาย
ว่าคลิปนี้ป๊อป
อืม
แบบเวอร์ชันนี้มันใน T-pop หรือว่าใน MV ก็สามารถไปปั่นวิวไปดูกันได้นะคะ
ใช่อยู่ในเพจอะไรนะ
ในเพจ laz1 Official ค่ะ
เออ
ก็สามารถก็เร็วๆนี้ก็จะมีผลงานแบบ นั่นแหละนะทุกคนก็ไปรอดูเนาะ
comeback ใช่ไหม
แล้ว
รอดู
ของพี่เมย์ก็มีโปรเจกต์แต่พูดไม่ได้
นะคะ
เดือนสิงหาเจอแล้ว
เออ
เจอเลย ขอบอกไว้ก่อน
ใช่ ไม่ได้พูดนะยังไม่ได้บอก
โปรเจกต์วันเกิดพี่เมย์นะคะ
เรามีอะไร เราอุบไว้ว่าเรามีโปรเจกต์ใหญ่เซอร์ไพรส์ของแฟนคลับชาวชีแสงอันเนี้ย
ใช่ เออ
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 นะคะ
นั่นแหละ
ชาวด้อมปื๊ดนะคะ
โอ้
เออ
ลอง
ยก็คือเฉลยไปหมดแล้วนะเมื่อกี้บอกว่าจะไม่ใบ้นะ
เฉลย เฉลยแล้ว
รู้เลย
ไปตัดออก
ใช่
โอเคก็สามารถไปฝากติดตามผลงานของ LAZ1ได้เลยนะคะหรือว่าอยากจะให้เรา
อ่า
react อะไรเกี่ยวกับ LAZ1หรือว่า
หรือว่าอยากจะให้เรา react อะไรเกี่ยวกับ LAZ1 หรือว่าวงต่างๆนะคะก็สามารถคอมเมนต์ลงมาด้านล่างได้เลยนะคะ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย
ไลค์ แชร์ subscribe กึ๊งกิ้งกึ๊งกิ้ง